ฝังรากฟันเทียมฟันหน้าเหมือนกัน แต่ความสวยไม่เหมือนกันเพราะอะไรไปดูกันเลยครับเฮ้ทุกคนก่อนรับชมสาระดีๆ ฝากติดตามพี่หมอโชคในช่องทางต่างๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของช่องพี่หมอโชคทุกคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับคลิปนี้ก็เป็น vlog ในคนไข้จริงเนาะวันนี้นะครับมีคนไข้มาปรึกษาพี่หมอโชคนะครับเคยทำรากเทียม มาจากคลินิกแถวบ้านนะครับพี่หมอมองดูรูปร่างก็ถือว่าโอเคนะอะไรเงี้ยแล้วก็แต่คนไข้เนี่ยมานะครับทำรากฟันเทียมเสร็จมาปรึกษาพี่หมอโชคเป็น second opinion นะครับช่วงนี้จะเจอบ่อยมากแล้วก็ช่วยเหลือส่วนใหญ่ช่วยได้นะครับเพียงแต่ว่าเงื่อนไขในการช่วยก็จะค่อนข้างเหมือนงานแก้จะซับซ้อนกว่านิดนึงนะครับก็จะอยู่ในช่วงพี่หมอซ่อมได้อ่านะครับเป็นช่วงใหม่เจอ consult เยอะมากช่วงนี้ก็คือ consult ส่วนใหญ่จะเป็นทำจากที่อื่นแล้วก็มีปัญหาอยากให้แก้อันนี้ก็ยินดีนะครับแต่ว่าเคสนี้เนี่ย เขาฝังมาฟันหน้านะครับฟันหน้าออกมาใช้ได้นะครับแต่จะเห็นว่าฟันหลังเนี่ยยังไม่ได้แก้นะครับแล้วก็ระนาบการเคี้ยวเนี่ยมันห้อยลงมานิดนึงนะครับคุณแม่มาด้วยปัญหาก็คือฟันหน้าบนนะครับทำเสร็จปุ๊บฟันหน้าล่างสึกเตี้ยลงเตี้ยลงแล้วแม่บอกว่าคมมากไม่ชอบนะครับแล้วก็ รู้สึกมีปุ่มกระดูกด้านในนะครับจากนั้นคนไข้มาปรึกษาเรานะครับก็คือฝังรากเทียมฟันหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าฟันหลังเนี่ยทำไม่ได้ทำมานะครับแต่สิ่งที่คนไข้มา complain ก็คือมาบอกให้เราฟังคือทำเสร็จปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเป็นปัญหาคือฟันหน้าล่างอ่ะโดนเจียไปโดนตัดไปจน เตี้ยลงนะครับแล้วก็ใช้งานแล้วก็ยิ่งสึกยิ่งคมนะครับรู้สึกไม่ happy นะครับอีกอันนึงคือมีปุ่มกระดูกด้วยนะครับพี่หมอโชคก็เลยตรวจในช่องปากนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าตรวจในช่องปากเป็นยังไงไปดูกันเลยวันนี้นะครับคนไข้มาปรึกษาเราฟันหน้าสึกเนาะนี่จะเห็นว่าสึกเยอะมากเลยนะครับ อีกนิดนึงจะถึงเส้นประสาทแล้วจะเห็นเป็นน้ำตาลน้ำตาลอย่างเงี้ยเนี่ยคือเส้นประสาทใกล้ถึงแล้วนะครับ
อืมค่ะ
ตรงนี้ในอนาคตสักพักก็ จะเริ่มเป็นหนักขึ้น
อืม
อาจจะต้องถอนออกด้วยเพราะว่า
อืม
คนไข้มีฟันแค่ นี้
จ้ะ
ก็จะเคี้ยวแค่ตรงบริเวณนี้
จ้ะ
ข้างบนเป็นรากเทียมนะครับวางแผนทำมารูปร่างโอเค นะครับก็วางแผนมาถือว่าพอใช้ได้นะครับ
จ้ะ
ตำแหน่งรากบางอันก็ ก็ยังอาจจะต้องมีการปรับนิดหน่อยนะครับ
จ้ะ
แต่ว่าที่คนไข้ complain คือกัดฟันเลยค่ะกัดฟันเลยค่ะแม่
แม่แม่กัดฟัน
นี่ก็คือกัดแล้วโดนแต่ฟันหน้าแล้วฟันหน้าก็สึกซึ่งก็เป็นเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเซอร์โคเนีย
อ๋อ อ๋อ
มันแข็งมากมันก็จะแข็งไงตรงนี้ก็เลยสึกแทนนะเพราะฉะนั้นจริงๆเคสนี้เนี่ยต้องวางแผนในการ
อืม
ทำฟันหลังให้มันครบถ้วนแล้วก็ดีจะได้ไปเคี้ยวด้านหลังเมื่อทำข้างหลังดีข้างหน้าเนี่ยจะสามารถยกให้ฟันสูงขึ้นได้แล้วก็จะจะสึกน้อยกว่านี้นะครับเนี่ย คนไข้ก็จะมีพฤติกรรมกัดปุ๊บเอาฟันหน้ามาไถกัน คือถ้าไม่มีฟันหลังคนไข้จะจะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้กัดอีกทีนึงค่ะแม่กัดเลยค่ะเนี่ยเห็นไหม เอาฟันหน้ามาไถกันแล้วตรงนี้จะสึกเร็วมาก ถ้าไม่ได้วางแผนให้ดี เคสนี้นะครับจะเห็นว่าคล้ายๆกับเคสเมื่อกี้เนาะก็คือฟันตรงนี้ อันนี้คือรากเทียมหมดเลยนะอ้าปากเลยค่ะ จะเห็นว่าฟันหน้าทั้งหมด ตรงนี้เป็นรากเทียมนะ นี่เห็นนะเห็นรูเปิดเนาะ ถ้าตำแหน่งนี้เดี๋ยวไปดูเอ็กซเรย์ก็จะเห็นชัด นะครับแต่ว่าเวลาเราวางแผนเนี่ยเราจะวางแผนดูว่าฟันหลังของคนไข้เนี่ยมีไหม ด้านนี้มีฟันหลังนะครับ ฟันหลังครบเนาะ ฟันหน้ามีแล้วก็ข้างนี้ จะเห็นว่ากัดฟันเลยค่ะ เราวางแผนไปถึงซี่หลังเลยเพื่อให้คนไข้เนี่ยกลับไปเคี้ยวฟันหลังนะครับห้าครับ ตรงนี้เพิ่งหลุดไปเพิ่งถอนไปซึ่งเดี๋ยวเราต้องรีบเติมให้คนไข้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนไข้จะมาเคี้ยวฟันหน้าจะเห็นว่าฟันหน้าของคนไข้เนี่ยมีการสึกเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเราวางแผนให้คนไข้เนี่ยเคี้ยวฟันหลังตลอดซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเกิดจากการวางแผนกัดฟันเลยค่ะ กัดฟันเลย เห็นว่าฟันดูธรรมชาติ นะครับดูไม่หลอกยิ้มเลยเห็นนะยิ้มอย่างนี้คือดูไม่ไม่หลอกแหละเนาะเปรียบเทียบในช่องปากสองเคสนี้นะครับคือสารตั้งต้นเหมือนกันแต่ว่าเคสของพี่หมอเองเนี่ย มี detail ในการฝังฟันหลังให้แบบระวางระนาบฟันก่อน แล้วก็วางฟันให้เรียบร้อยจะเห็นว่าฟันขนาดฟันมุมฟันเนี่ยของพี่หมอวางเสร็จปุ๊บฟันจะดูตรงแล้วก็เล็กกว่าอีกอันนึงเนี่ยเขาแก้ตามหน้างานมันจะได้บานๆหน่อยแต่ว่าไม่ใช่ผิดนะต้องบอกก่อนอันนี้คือเป็น detail ที่อย่างพี่หมอเองทำอ่ะเราเริ่มจากฟันหลังเราใส่ฟันหน้ามันพอมันจบปุ๊บมันจะได้อย่างที่เราคุยกันส่วนเคสนี้เคสอีกเคสนึงที่ทำมาที่อื่นเนี่ยฟันมันจะต้องบานนิดนึงอันนี้เป็นข้อจำกัดที่ถ้าไม่แก้ฟันหลังมันจะได้แค่นี้จริงๆเข้าใจคุณหมอนะครับแล้วก็ฟันหน้าเขาจะสึกด้วยเพราะฉะนั้นในการปรึกษาการทำรากฟันเทียมเนี่ยพี่หมอบอกว่าสองเคสเนี่ยเริ่มต้นเหมือนเหมือนกันแต่จุดต่างเนี่ยจริงๆคุณหมอทำไม่ได้ไม่ได้ถึงกับไม่ได้แย่เลยแต่โอเคเลยเพียงแต่ว่าในการสื่อสารกับคนไข้ว่าจะทำตรงนั้นตรงนี้ถ้าจะให้สวยให้ดีเนี่ยบางทีมันต้อง complete ทั้งหมดซึ่งงบมันจะดูเยอะก็จริงแต่ทำทีเดียวทั้งสวยใช้งานได้แล้วก็ถูกใจอันนี้คือเป็นเรื่องที่พี่หมอพยายามบอกคนไข้ของพี่หมอเองเสมอว่าอาจจะดูเยอะนิดนึงนะครับแต่ทำเสร็จเนี่ยจบจริงนะแต่ว่าอย่างเคสอีกเคสนึงเนี่ยไม่ใช่ผิดเพียงแต่ว่าในการคุยกันนะพี่หมอจะไม่ทำแค่ฟันหน้าให้เคสนี้คนไข้บอกโหคุณหมอต้องทำฟันหลังเหรอโหงบเพิ่มมาอีกเป็นแสนเลยเหรอใช่ครับเพราะว่าเราอยากทำทีเดียวจบเพราะฉะนั้นในการวางแผนเนี่ยเคสนี้ถ้าคนไข้ตัดสินใจทำก็ การแก้งานก็คือต้องเริ่มหลายๆอย่างต้องวางแผนกัน บางซี่ต้องเปลี่ยนหัวใหม่ด้วยซึ่งหรือบางทีต้องเอาออกด้วยซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ซ้ำซ้อนอันนี้เรียกเรียกแพงไหมใช่ไหมเจ็บตัวด้วยต้องทำเพิ่มด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในการทำรากฟันเทียมของพี่หมอเนี่ยย้ำเสมอคือการวางแผนที่ดีจะนำมาผลการรักษาที่ดีและตอบโจทย์ตอบใจคนไข้นะครับซึ่งเป็นการรักษาที่พี่หมอวางแผนให้เสมอนะครับก็คงประมาณนี้นะครับใครทำรากเทียมมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคนะครับฝากกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ